เชิญแคสไป
โหได้ปืนที่อะไรไม่รู้เนี่ย เอื้อเพื่อนปิว <laughs> เคยปาระเบิดใส่เพื่อนตอน Lost Planet ดูเพื่อนปิว อ้าวนิ่ง เดี๋ยวดูเพื่อนปิวครับ เอื้อเอาไปกิน ตุ้มปิว เพื่อนตายหมด โอเคจบ chapter แรกกันไปนะครับ ยิงเพื่อนจบ chapter แรก เรามา cast เกมกับคุณเพกาซุสกันนะครับ ถึงแม้เขาจะไม่ได้เล่นเกมด้วย แต่ก็จะมา cast กันด้วยนะครับ Capcom Present โหอันนี้เพิ่งฉากเริ่มเลยเนี่ย โหเล่นตั้งนานเพิ่งฉากเริ่มอยู่เลย
แล้วรู้หรือยังว่าไป
นี่ขึ้นเรือไป เราไปลงที่ไหนกัน
ดูหรือยัง
ไปสู่นรก
ตึกไหน
อ๋อมาในป่า ป่าอันไกลโพ้นอุ้ยตัวที่อะไรบินเต็มเลยเนี่ย ยิงแม่ง ยิงแม่งเลย ไก่หลับ
เดี๋ยวไปปริ้นตารางออกมาสองตารางของบดินทร์กับของเทีย
ขอปรับภาพสักแป๊บหนึ่ง เนื่องจากมันแหลกอย่างเร็ว เย็ด